สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรป ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ เอซีมิลานบุกชนะกายาลี หนึ่งต่อศูนย์ โดยได้ประตูชัยจาก อิสมาเอลเบนนัสเซอร์ ทำให้พวกเขาทำสถิติยิงประตูเกมเยือน ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลี สิบห้า เกมติดต่อกัน ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดของสโมสรนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โดยปีนั้น มิลานจบด้วยการคว้าถ้วยสกูเดโต และสถานการณ์ในปัจจุบัน พวกเขาก็รั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ด้วย เดอะมิเรอร์รายงานว่าบอร์ดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีแผนการลับสำหรับการจัดการเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของดาบิดเดเคอาที่กำลังเข้าสู่สัญญา สิบแปด เดือนสุดท้าย โดยสโมสรกำลังพิจารณาอาจปล่อยตัวออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ หรือไม่ก็อาจจะเซ็นผู้รักษาประตูเข้ามาเพิ่ม เพื่อมากดดันให้ดาบิดเดเคอารีบตัดสินใจอนาคตของตัวเอง ซึ่งมีรายงานว่าปีศาจแดงกำลังให้ความสนใจ ยาชินบูนู นายทวารของเซบีย่ามาร่วมทัพในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ถ้าหากสามารถปล่อยตัวดาบิดเดเคอาออกจากทีมได้สำเร็จ ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเสริมตัวรุกเข้ามาเพียงแค่คนเดียว คือ หลุยส์ ดิอาซที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยล่าสุดมีข่าวลือว่าหงแดงต้องการคว้าตัวโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเลวานดอฟสกี้มีสัมพันธ์อันดีกับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูล จากการรายงานของเอลนาซิอองนาว โมฮัมเหม็ด ซาลาห์มีแนวโน้มที่เขาจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือรอย้ายฟรีหลังหมดสัญญา โดยมีบาร์เซโลนาที่กำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตาม สปอร์ตสื่อสเปนรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นอีกทีมที่อยากได้ซาลาห์ไปร่วมทัพ เพื่อเป็นตัวแทนของคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ส่อแววย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยคาดว่าลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวซาลาห์ไว้เบื้องต้น หนึ่งร้อย ล้านยูโร อนาคตของคีเลียน เอ็มบัปเป้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจากการที่เขากำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งกระแสข่าวที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะบอกไปทางเดียวกันว่า เอ็มบัปเป้จะย้ายออกจากทีมมากกว่าการอยู่กับเปแอสเชต่อไป ซึ่งเรอัลมาดริดถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้เจ้าตัวไปร่วมทัพ อย่างไรก็ตาม โอ เค โอ อาร์ โอ สื่อสเปนรายงานว่า เฟซ่า รามาลี มารดาของคีเลียน เอ็มบัปเป้ ตั้งเงื่อนไขว่าเรอัลมาดริดจะต้องจ่ายเงินค่ากินเปล่าเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เพื่อดึงเอ็มบัปเป้ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ